ปฏิทานของพระอาจารย์ที่สร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระ สร้างคนให้เป็นคนดี จึงได้รวบรวมปัจจัยที่หามาได้ด้วยความเหนื่อยยาก ร่วมทอดผ้าป่า สามัคคีณวัดสะเดารัตนาราม เป็นการสั่งสมบุญ สร้างมหาทานบารมี ฝากทรัพย์สมบัติไว้ในพระพุทธศาสนาทุกๆด้าน เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์สามเณรได้ครองเพศบรรพชิตอันประเสริฐ ประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์ บริบูรณ์เป็นเนื้อนาบุญให้แก่ญาติโยมไปนานๆ สืบสานอายุพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองตลอดไป บัดนี้ถึงเวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้ว ขออัญเชิญ ภูมิเทวา รุกขเทวา อากาสเทวา เทพธิดาทั้ง6ชั้น ตั้งแต่ชั้นจตุมหาราชิกา ชั้นดาวดึงส์ชั้นยามา ชั้นดุสิตา ชั้นนิมมานรตี ชั้นประนิม มิตะวสวัตตี รูปพรหม16 ชั้น อรูปพรหม4 ชั้น ในอนันตจักรวาล จงมาเป็นสักขีพยาน ในการสร้างมหาทานบารมีของโยมทั้งหลาย ในครั้งนี้ เพื่อช่วยประกาศอนุโม แซ่ซ้องสาธุการให้ทั่วทั้งอนันตจักรวาลด้วยเทอญ